หลายปีก่อนนะครับ ที่วัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครครับ ระลึกนึกถึงบูชา พระเดชคุณหลวงพ่อสายสุธรรมโม หรือพระครูสาครสุธรรมาภรณ์
เออเออ เออเออ โลกมนุษย์หยุดไม่อยู่แสนหดหูน่าใจหายไรธรรมะ หลงอบายดูวุ่นวายแทบทุกวัน ข้าคมคืนหืนกระหายไม่ละอายบาปมหัน ลูกข้าพ่อก็โทษท่าน เพียงต้องการเงินเสพยาส่วนทางใต้ ไม่วางเว้น โจรใจเวร มันเข็นฆ่า เด็กเล็กแดงคนชราไม่ไว้หน้า แม่พระเนน เอ๋ย เอ๋ย หลวงพ่อสายวัดไผ่เตี้ยใจเมื่อระเหียเกิดยุคเข็น อยากช่วยชาติให้ร่มเย็น หลับตาเห็น พระสังทองเลยตั้งจิต อธิษฐานในตำนานกล่าวยกย่อง หากมีจริง เรื่องสังทองโปรดปกป้องช่วยชาติที่หลวงพ่อสายจึงคิดสร้างทั้งที่ตั้ง ไม่ค่อยมีสร้างที่ไร พังทุกที ธรณี พื้นสุดตัวสร้างสองครั้ง ไม่สำเร็จ ทั้งเหนื่อยเหน็ด เริ่มปวดหัวเหตุใดนะ มามองมัวช่างไม่ชัวทำไม่ดี ณคืนหนึ่ง นิมิตหมายหลวงพ่อสายไกลที่สี่มาเข้าฝันบอกวิธี ว่าต้องมีเครื่องหอมทาพื้นต้องราดด้วยดินหอมหลวงพ่อยอมเริ่มเสาะหา แม่โชคดีมีประปาผุดขึ้นมาจากบาดาลหลวงพ่อสาย ไม่รอช้าเกณฑ์ช้างมาเริ่มสร้างทานเสร็จสมบูรณ์ทุกประการใจเบิกบาน พระสังงาม